สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กอ้วนของมานองนะครับ วันนี้เราจะพามาทำลูกชิ้นหมูล้วนกันนะครับ
ส่วนผสมเนื้อหมู สามร้อย กรัม แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำเย็นจัด ห้าสิบ มิลลิลิตร
เราเริ่มทำกันเลยครับ
นำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้มาผสมลงในน้ำเย็นจัดกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทราย ผงฟู และเกลือค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เราจะแบ่งปั่นทีละครึ่งนะคะ เนื่องจากเครื่องปั่นของเรามีขนาดเล็กค่ะ และนำน้ำที่เราผสมไว้นะคะ มาทยอยเติมลงไปในเครื่องปั่นทีละนิดค่ะ เวลาปั่นเราควรปั่นหยุดปั่นหยุดนะคะ ไม่ควรปั่นยาวนานต่อเนื่องค่ะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เครื่องปั่นของเราเกิดไหม้ได้ค่ะ หลังจากปั่นเสร็จแล้ว เราก็มาต้มน้ำรอเลยค่ะ เราจะใช้ไฟปานกลางในการต้มน้ำนะคะ และน้ำร้อนของเราก็จะต้องนิ่งแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราต้มน้ำให้เดือดจัด แล้วเวลาเรานำลูกชิ้นหมูลงไปต้ม จะทำให้ลูกชิ้นหมูของเราแตกได้นะคะ และจะทำให้ลูกชิ้นหมูของเราไม่สวยงามค่ะ ปั้นลูกชิ้นหมูให้เป็นก้อน ตามขนาดที่เราชอบได้เลยค่ะ เวลาปั้นลูกชิ้นหมูนะคะ เราก็ควรนำช้อนมาชุบในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ เพื่อที่ลูกชิ้นหมูของเราจะได้ไม่ติดช้อนนะคะ ปั้นทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มต่ออีก สิบถึงยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อให้ลูกชิ้นหมูของเราสุกค่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมา เป็นแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ